สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพงามๆ คันนี้ซื้อไม่ต้องซ่อมครับ กับ Nissan sunny neo นะครับ ViP ตัวปี สองพันสี่ นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถสวยเก็บงานเช็คทุกระบบนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ครบ พร้อมขับขาย เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนครับ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับ Neo ตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับ สีเทาดำนะครับ สีมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ แต่ที่แน่นอนคือเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง smooth สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ภายในตกแต่งลายไม้เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้กุญแจรีโมท central lock แอร์แบ็กครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ชมเช็คดูรถที่คลองสามปทุมธานีนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เก็บงานเช็คงานทุกระบบนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับ รถสวยทรงดีครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรูในสไตล์ของ ViP NEO นะครับ ราคา แต่แตะแสนแต่สภาพต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบ Neo นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ใช้กันได้อีกยาวครับ รถสวยสภาพงามครับ นำมาฝากให้กับสมาชิก เผื่อมีใครกำลังหา Neo นะครับ รถในตลาดนี้จะมีหลากหลายราคาหลากหลายสภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถคันนี้สวยสมบูรณ์ครับ เก็บงานเช็คงานทุกระบบ น็อตหน้าเดิมท้ายหมดครับ ไม่มีขยับสักตัว รถเป็นมือที่สองนะครับ ไมล์ สองแสน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยรถดีคัดมาฝากสมาชิกนะครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจไปเช็คชมดูรถนะครับ คลองสามปทุมธานีครับ รถสภาพเน้นสภาพโดยรวมสวยครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ ถ้าใครกำลังหา Neo นะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้เลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ น็อตหน้าน็อตท้ายไม่ขยับไม่ขยับครับ เช็คชมดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ภายในสวยๆตกแต่งลายไม้นะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ และก็กุญแจรีโมทนะครับ ระบบไฟฟ้าภายในกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครบสมบูรณ์ใช้งานได้ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ รถสภาพนี้นะครับ ภายในงามๆครับ ภายนอกก็เงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครบครับ รถส่วนมากที่คัดมาก็จะเน้นเลยครับ อันดับแรกไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ อันดับที่สองเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็ต้องพร้อมครับ โดยรวมถือว่าพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบครับ ใครที่ชอบสนใจ Neo นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้ รถสวยรถดีนำมาฝากนะครับ กับ Neo หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสี่ ครับ กว้างขวางนั่งสบาย การซ่อมบำรุงดูแลนะครับ เข้าไปเช็คข้อมูลได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo นะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจ Facebook นะครับ จะมีสมาชิกที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์ รวมถึงช่างและร้านค้าร้านอะไหล่ก็อยู่ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ สมาชิกใหม่หรือใครที่สนใจ Neo นะครับ บอกเลยครับว่าคุ้ม จะได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ ใครเล่นนิสสันก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับ อะไหล่นี่หาได้ง่ายครับ เดิมทีรุ่นนี้ก็จะมีเป็นแท็กซี่นะครับ อะไหล่ก็ค่อนข้างจะเยอะ แล้วตัวนิสสันเองเขาก็ออกแบบมาให้ อะไหล่ที่ผลิตมาเนี่ยสามารถจะใช้ได้หลายตัว หลายคันหลายรุ่น ไม่เฉพาะเจาะจงว่ารุ่นเธอรุ่นฉันนะครับ ฉะนั้นรถสวยสภาพนี้นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเข้าใจสนใจ ซื้อสภาพซื้อราคาไม่ต้องเก็บซ่อมก็จะประมาณนี้นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ จะหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอ ให้สมาชิกเลือกชมช็อปตามที่ชอบตามที่สนใจตามงบประมาณนะครับ รถมีหลากหลายราคานะครับสำหรับผมจะคัดรถที่สวยเน้นใช้งานได้สบายครับ ราคาถูกมีเยอะมากๆนะครับ ผมไม่เน้นราคาถูกมาลงเรียกวิวนะครับ ผมเน้นขายสภาพ ซื้อไปใช้งานไม่ต้องซ่อมไม่ต้องปวดหัวนะครับ ใครที่ถามหารถราคาถูกๆ ของถูกไม่มีดีครับ ถึงดีก็ต้องซ่อม เขาจึงขายถูกครับ ก็ลองคำนวณพิจารณานะครับ รถสวยๆ คัดเช็คทุกระบบเก็บงานมาเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ